สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสถานที่อันซีนของจังหวัดสระบุรีนะครับ ชื่อทางการคือวัดเขาพรหมสวรรค์ หรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดซอยหกขวาครับ หากเราจะเดินขึ้นไปบนยอดอุโบสถต้องขึ้นบันไดถึง 133 ขั้น แต่วันนี้เราจะพาทุกท่าน ขับรถขึ้นไปด้านหลัง เพื่อจะขึ้นไปนมัสการองค์พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ครับ วัดเขาพรหมสวรรค์ หรือวัดชื่อเดิมชื่อวัด ซอยหกขวา สำหรับผู้ที่เดินไม่ไหว สามารถเอารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ จากนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนำรถยนต์ขึ้นไปนมัสการ องค์พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ ข้างบนนะครับ
นี่เป็นทางขึ้นนมัสการพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะคะ
ณ วัดเขาพรหมสวรรค์ ชื่อเดิมชื่อวัดซอยหกขวา อันนี้ทางขึ้นสำหรับ ทางขึ้นที่เป็นบันไดพญานาคมัน100
รถยนต์
กว่าขั้น บังเอิญเราวัยรุ่นมากเราไม่ไหว เราก็พยายามที่จะขึ้นมาทางด้านหลัง โดย ใช้ทางขึ้นที่เห็นอยู่นี้ขึ้นไป
ป่ะแล้วเราจะไปดูกันตอนถึงเลยนะคะ
โอ้ แอบชันนิดๆนะครับเนี่ย เอาละครับทุกท่าน เราก็ได้มาถึงด้านบนสุดแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
แต่ลองขึ้นไปอีกทีดูซิว่าจะไปถึงไหนกันได้บ้าง
ไปหาที่จอดรถกันเพื่อนมัสการพระพุทธเจ้า5พระองค์บนนี้นะครับ
เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องถอยลงไปจอดข้างล่างแล้วล่ะ เดี๋ยวพบกัน ในการทำบุญนะครับ
เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจะไปไหว้หลวงพ่อพุทธพรพรหมสวรรค์นะครับ ก็จะ เดินก้มต่ำนิดนึงนะครับ เพื่อไปไหว้พระพุทธพร พรหมสวรรค์นะครับ เพื่อขอพร สุภาพสตรีก็จะมาได้แค่ขั้นต้นนะครับ จะเข้ามาถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับ
บรรยากาศภายในถ้ำนะครับ หลวงพ่อพุทธพรพรหมสวรรค์
จากนี้เราจะขึ้นไปนมัสการพระพุทธเจ้า5พระองค์กันนะครับ ตามมาเลย วิวโดยรอบสวยมากเลยนะครับเนี่ย เดินขึ้นอีกช่วงหนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ
องค์ที่หนึ่งนะครับ พระกากุสันโธ องค์ที่สอง พระโกนาคมโน องค์ที่สาม พระกัสสโป องค์ที่สี่องค์ปัจจุบัน พระโคตโมหรือพระพุทธเจ้าของเรา องค์ที่ห้าที่จะมาตรัสรู้พระศรีอริยเมตไตร จะตรัสรู้ในภพข้างหน้าในกับข้างหน้าต่อไปครับ
บรรยากาศโดยรอบของชั้นบนสุดนะครับ
อ้าวเจอคนสวยแล้ว คนสวยอีกคน